เอาล้านไลค์ไหมครับวันนี้เอ้ย คุณท้าทายผมหน่อยครับ คุณต้องลองสู้กันดูครับว่าล้านไลค์เนี่ยถึงหรือเปล่า
แล้วคุณจะทำอะไร บอกก่อนนะคะบอกก่อนนะคะว่าทำอะไร
อืม
ทำอะไร
อืม อืมอืม
พูดสิ ไม่ได้
เอาไม่ได้ ขอพี่พาแล้วใช่ไหมครับพี่พา ขอพี่พาแล้วครับ
ไม่ได้
เอาไม่รู้นะ ผมวิ
คุณบอกเขาว่าอะไร
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
ครับ ต้องหอม10 ที
โหเยอะไป ขอให้เขากล้าหอมผมจริงเหอะ
เอาถ้าผมเอาจริง
คุณไม่กล้าหอมหรอก
เอาเท่าไหร่ล้านหนึ่งครับเอามาวงการวายแรงๆนะขอบคุณครับ
อันนี้เก่งมากขอบคุณครับ
เต็มระบบไหมคะเนี่ยตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย
ฮะ อะไร หนึ่งล้านก็หอมตรงนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้สบายขอแค่กล้าพูดแค่นั้นแหละ พูดดิ เอาไง
อะไร
อืม คุณถ้ามันล้านอ่ะคุณหอมผมตรงไหนเลยเหรอ
ใช่ครับ
จริงปะคุณไม่เคยหอมผมนะ
ก็ครั้งแรกไง แล้วคุณรู้ได้ไงไม่เคยหอม
เอ้า แล้วผมเป็นใครทำไมถึงผมจะไม่รู้ว่าคุณไม่เคยหอมผม
คุณลืมปะ
อะไร เลยเหรอ
เลยเหรอ
ทุกคน ระบบแม่น้องเลงกำลังจะขาดพี่อินทัศน์จะขโมยอะไรอ่ะ
อืม
โอ้โหรอเลยคุณอย่าพึ่ง
ไม่ได้ทำอะไรพี่
อย่าพึ่ง โคเพลงนูนิวสักเพลงได้ไหม รักแท้ร้องไงนะ
อันนะครับ
รักแท้
อ่ะคุณร้องเพลงสักเพลงหนึ่ง
ร้องไงไม่ร้องไง รักแท้อะ
อืม
รักแท้ร้องไง
อะไร รักเธอไม่แพ้สิ่งใด
ท่านผมร้องไงนะคุณ ท่านผมก็
คุณเปลี่ยนเรื่องแล้วเนี่ย คุณแอบเปลี่ยนเรื่องอ่ะเอ้ยไม่ได้นะอย่างเงี้ยอย่าเปลี่ยนเรื่องนะ จับอะไร จับอะไรโอ้ยหง
รักแท้อะไรมาร้องไงนะผมจำไม่ได้แล้ว
จากใจที่เธอยังรักฉันก็จะรักคุณร้องเพลงไปอ่ะ
ก็จะรักแค่เธอ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็
เดี๋ยวมันปวดคออย่างงี้
ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็เอ้ยอย่าพึ่ง เอ้าอย่าพึ่งครบ1 ล้านแล้ว
มันครบแล้ว
อ่ะ
เอาใหม่
เอาใหม่ <laughs> คุณเอาเลยเหรอ
อะไร ผมไม่ได้โกงนะ
ต้องนับไหมหรือว่า
ไม่ต้องนับเลย
จริงเหรอทุกคนมันหนึ่งอย่าง
อืม
ผมขอดูนี่กัน อ่ะ เอาดี
อ่ะ พร้อมยัง หนึ่ง สอง สาม
ๆอืม อันนี้คือ หอมแล้ว สะใจยัง
ใส่แว่นกันคลิปรู้กัน